สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูการเลี้ยงควายแบบชาวกะเหรี่ยง ที่เลี้ยงไว้ในป่า ปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติ ที่จะให้ควายเนี่ยออกหาอาหารกินเอง ตรงนี้ก็คือโป่ง ซึ่งโป่งตรงนี้เขาก็จะเอาเกลือมาฝังไว้ เอาเกลือก้อนหรือว่าเกลือผงนี่แหละ มาฝังไว้ เพื่อให้ควายมากินตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าวันนี้จะเจอควายหรือเปล่า จะเป็นทางด่าน เราก็ต้องเดินตามทางด่านไป เพราะควายพวกนี้จะหากินตอนกลางคืน ตอนกลางวันเขาก็จะนอนอยู่ ไม่เหมือนกับควายบ้านทั่วไปที่หากินกลางวัน พวกนี้จะเป็นกึ่งควายป่าไปแล้ว หากินกลางคืน อันนี้ก็คือรอยควายเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะต้องพาเดินเข้าไปดูในป่าด้านนี้ เดินเข้าไปอีกประมาณโลกว่าถึง2 โลก็น่าจะเจอตัวแล้ว เดี๋ยวต้องลัดเลาะตามด่านสัตว์เข้าไป เดี๋ยวต้องเดินเข้าทางด่าน เพื่อจะได้ตามดูรอย เดี๋ยวต้องเดินเข้าทางด่าน เพื่อจะได้ตามดูรอย ตอนนี้ก็กำลังหาทางด่านอยู่ ต้องดูก่อนว่าเดินไปทางไหน ต้นหวายครับผม อันนี้คือลำหวาย เป็นต้นหวายที่ยาวมากๆเลย ลำหวายก็จะเหมือนไผ่ คล้ายๆไผ่ แต่ว่าเขาจะเป็นไม้ที่ทนทานกว่า จะเลื้อยอยู่ตามป่า ต้นนี้ก็คงจะมีอายุที่ยืนยาวมากเลย ดูจากขนาดของความยาวของต้นเขา ยาวมากและใหญ่มากด้วย ก็เดินมาเจอรังนกพอดี นี่ครับผมรังนก แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรังนกของชนิดไหน ดูด้านใน ไม่มีไข่ คงจะเป็นรังร้าง เป็นนกชนิดหนึ่ง คล้ายๆรังนกกระจาบ เดี๋ยวก็เดินต่อครับผม ตอนนี้ก็มาถึงทางด่านแล้ว อันนี้คือทางด่านสัตว์ ควายจะใช้เดินทางนี้แหละ เพื่อจะไปกินดินโป่งข้างใน ข้างในก็จะมีโป่งอีกโป่งหนึ่ง เป็นโป่งใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไป อันนี้ก็เป็นทางด่าน เริ่มเข้าป่าลึกเรื่อยๆ เดี๋ยวจะได้เดินลัดเลาะไปตามทางนี้ครับผม ไป ป่าค่อนข้างเขียวขจี เนื่องจากน้ำแถวนี้สมบูรณ์ ดูจากป่ายังมีความเขียวอยู่ ทั้งๆที่เป็นหน้าแล้ง ก็บ่งบอกได้ถึงธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่ เราก็มาถึงทางด่านแล้วครับผม เป็นทางด่านของควาย ที่ชาวกะเหรี่ยงเลี้ยงไว้ ก็จะเห็นว่าจะมีรอยดินติดอยู่บนใบไม้แบบนี้ ก็เป็นทางควายที่จะเดินไปโป่ง โป่งคือดินที่มีความเค็มจากธรรมชาติอยู่ เป็นดินโป่ง พวกสัตว์ต่างๆก็จะไปกินดินอันนั้น ดูตามต้นไม้ ก็จะเจอคราบดินติดอยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นทางไป จะเป็นทางด่าน ทางด่านคือทางเดิน ทางเดินประจำของสัตว์ แต่ที่นี่จะมากก็คือควาย เป็นควายของชาวบ้าน ที่จะเลี้ยงอยู่กับธรรมชาติ ให้หากินอยู่กับธรรมชาติ พอถึงเวลาเขาก็จะมาจับ และการจับของเขาก็คือ เขาจะนำเกลือมาล่อ แล้วก็ต้อนขึ้นรถไป ครับผม ไป เดินไปต่อ เมื่อกี้ก็เดินมาเจอรังผึ้งครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีหัวน้ำหวานหรือเปล่า เดี๋ยวจะค่อยๆเอามือแกวกดูข้างใน โอ้ ยังไม่มีน้ำครับผม อ๋อ ผึ้งมาเกาะครับผม ค่อยๆสอดมือเข้าไปในรังผึ้ง แล้วก็จับออกมา <laughs>